พี่น้อง นานเนาะพี่น้องด้วยความคิดฮอดด้วยว่าล่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องยังมาค่อยให้กำลังใจส่งกำลังใจอยู่ค่ะก็ขอ บางครั้งบางเวลาเนาะพี่น้องเนาะค่ะคำพูดคำจาเขาอาจจะบ่ถูกบ่ต้องได้ที่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆก็ขอขอบคุณคุณ ค่ะคุณเจมจิตก็คุณสมศรีก็บอกว่าสวัสดีคุณซาเล้งค่ะทักทายคุณน้องทุกท่านแต่ว่าช่วงนี้บางการเมื่อวานนี่ก็ ประชุมเนาะค่ะประชุมอาจจะไม่ได้ไปหาพี่น้องเนาะค่ะแต่วันนี้กาลจีก็สิไปธุระอีกคือเก่าพี่น้องไปธุระจ้ะอาจจะเป็นวัน ด้วยแรงอกแรงใจนะคะสำหรับการทำงานของเราที่ก็ประมาณนี้พี่น้องเนาะค่ะอาจจะบ่มีเนื้อหาไปทักทายพี่น้องหรือบ่แนะนำพี่น้องได้แต่ว่าภัยจะขออนุญาตลงไลจ้าเนาะค่ะท่านไหนผ่านมาก็แวะมาทักทายพูดคุยได้นะคะเพราะในหลักการทำงานอาจจะนี่อาจจะทำงานไปด้วยนะคะเป็นวันทำงานพี่น้องเพราะว่า บางครั้งอาจจะไม่ได้อยู่ไหนอะไรทำงานไปพร้อมๆจะสายขอให้เดินทางปลอดภัยโชคดีมีชัยนะคะทำอะไรก็ขอให้สำเร็จสำเร็จค่ะมีความสุขทุกๆท่านนะคะที่มาให้กำลังใจค่ะขอเดินทางปลอดภัยมากๆนะคะ แรงอกแรงใจให้กันไปจ้ะสำหรับเช้านี้และชี้กสิทาพี่ทาน้องไปเรื่อยเนาะค่ะหากพี่น้องผ่านมากับแม่คำให้กำลังใจได้ คุณทรงศักดิ์ก็ตอบกลับค่ะสวัสดีคุณซาเล้งนะคะค่ะสวัสดีครับคุณซาเล้งค่ะค่ะคุณคำนวณก็ตอบค่ะคุณชิมก็บอกว่าคุณยาย สุปวีนาสวัสดีค่ะคุณยายสุขนะคะค่ะทักทายจากคุณคิมค่ะทักทายคุณยายสุขนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะท่านไหนผ่านมาก็แวะได้นะคะเวลานี้ช่วงนี้ตีตื่นขึ้นมาพี่น้องเนาะค่ะตื่นขึ้นมาทำภารกิจหน้าที่ ประมาณนี้แหละจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เมื่อใดก็กินได้กาแฟพี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ค่ะขอโทษขออภัยหากไม่เหมาะสมนะคะ ข้าวตามข้าวพี่น้องไปในแต่ละวันประมาณนี้นะจ๊ะ เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเราที่ปรับปรุงเวลาของเราที่ก็รู้สึกว่า ลดลงหลายเนาะ ค่ะคุณยายดมกำลังรับชมคุณ ลุงชัยพี่น้องขอบคุณหลายด้วยจ้ะที่มาเติมเต็มให้สำหรับเช้านี้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากมายจ้ะแรงอกแรงใจให้กันไปจ้ะ สำหรับ ผ่านมาแล้วก็เข้ามาให้กำลังใจกันได้จ้าคุณทรงศักดิ์สวัสดีครับค่ะสวัสดีเช่นกันนะคะ ค่ะ ค่ะคุณซาเล้งก็ทักทายคุณทรงศักดิ์ค่ะจากคุณซาเล้งนะคะ ก็ขอขอบคุณมากมายนะคะขอบคุณคุณทรงศักดิ์ค่ะสวัสดีคุณยายรมนะคะจากคุณทรงศักดิ์ค่ะ ทักทายคุณยายรมพามวลจ้าตอนนี้ก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วล่ะ ก็เหลือบ่หลายเนาะพี่น้องค่ะรู้สึกว่าช่วงเช้าเราที่ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าเวลาเร็วๆนะพี่น้องค่ะ ขอทักทายพี่น้องไปเรื่อยเนาะค่ะ หากท่านไหนเดินทางผ่านมาก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ ถือว่าเป็นกำลังใจดีจะเด้งไหมเขาวัดว่าเนาะแต่ว่าถ้าบ่เด้งเขาก็อยากให้กำลังใจวัดว่านะจ๊ะ เติมเต็มให้กันไปนะคะ พี่น้องทุกท่านแต่ว่าช่วงนี้บางกันเมื่อวานนี่ก็ ประชุมเนาะค่ะประชุมอาจจะไม่ไปหาพี่น้องเนาะค่ะแต่วันนี้กาลจีก็สิไปธุระอีกคือเก่าพี่น้องไปธุระจ้ะอาจจะเป็นวัน ประมาณนี้แหละจ้ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะท่านไหนผ่านมาก็แวะได้นะคะเวลานี้ช่วงนี้ตีตื่นขึ้นมาพี่น้องเนาะค่ะตื่นขึ้นมาทำภารกิจหน้าที่ขอโทษขออภัยจ้ะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะตอนนี้4โปรไฟล์ค่ะคุณซาเล้งค่ะคุณซากุระนะคะคุณขวัญเดือนค่ะคุณยายสุปวีนานะคะนี่นะคะมาทักทายกับพี่กับน้องเช่นเก่าเช่นเดิมก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เติมเต็มให้เนาะค่ะ ขออนุญาตจิบน้ำนะพี่น้องเด้อ น้องได้มาเข้ามาทักทายค่ะพูดคุยกับรัชนีให้เปิดค่าการมองเห็นนะพี่น้องค่ะเห็นทั่วโลกรัชนีตัวจริงเสียงจริง ค่ะคุณแม่นุชก็ทักทายคุณพี่ปิดาเช่นกันนะคะ เช้าสดใสของวันอังคารนะคะ วันทำงานก็ทำงาน สูบน้ำทุกมือนะคะค่ะคุณคำนวณก็ยินดีกับรู้จักกับทุกท่านนะคะค่ะยินดีที่ได้รู้จักกับทุกท่านกำลังใจให้กันและกันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจนอกจากระบบเพิ่นจะส่งมาให้เฮาทางเฮามาหากันดุๆกับบ้านๆเนาะค่ะอาจจะมาหากำลังใจเป็นกระทักทายเนาะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับกำลังใจที่แวะทักทายค่ะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เช่นกันนะคะค่ะขอบคุณมากๆจ้ะ โอมค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะก็สดชื่นชุ่มฉ่ำเหมือนกันนะคะขอบคุณคุณฝนพร้อมค่ะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะท่านไหนผ่านมาก็แวะวันนี้นะจีขอบคุณหลายด้วยจ้ะ ขอบคุณมากมายจ้ะ ค่ะคุณคำรณก็สวัสดีคุณยายสุนะคะค่ะสวัสดีครับคุณทางไกลเนาะพี่น้องเนาะค่ะอาจจะเป็นทาง เราอยู่แสงพี่น้องที่ก็จำบ่ได้ <laughs> อยู่เมืองเชิญเนาะค่ะ ศาลหลวงตาค่ะ ค่ะคุณยายดมกำลังรับชมคุณยายสุขพี่น้องและจีขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเติมเต็มให้วันนี้นะคะค่ะขอบคุณหลายๆจ้ะเป็นแรงอกแรงใจให้กับจีเศร้านี่จ้ะค่ะคุณแม่นุชก็บอกว่าสวัสดีทักทายคุณขอบคุณมากๆค่ะ ฝนตกพี่น้องค่ะเนาะค่ะบ้านที่ก็ตกคือกันค่ะฝนเนาะค่ะ ก็ด้วยความดีใจเนาะค่ะทรนะคะค่ะทักทายคุณกนกทรจ้า ขอบคุณมากๆค่ะกำลังใจดีๆมอบให้กันวันนี้ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณคุณฝนที่วันนี้มาเล็กๆน้อยๆเนาะค่ะแต่ว่าก็อยากได้มาหลายๆนะเนาะค่ะจะได้สดชื่นชุ่มฉ่ำกับในการเกษตรเนาะค่ะของรัชนีจ้ะพอช่วงนี้รัชนีก็สูบแต่น้ำมันว่าน่ะจ้ะคุณชิมตกว่าค่ะฝนจ้ะ ส่วนบ้านรัชนีวันนี้ฝนตกนะคะ แต่ว่าตกเพราะลิ้นๆนี่นะพี่น้องเนาะค่ะแต่ว่าก็ดีกว่าพลก็ตอบกลับแม่นุชยังโสดค่ะทักทายยามเช้าครับค่ะ ค่ะทักทายคุณแม่นุชนะคะจากคุณคำรณค่ะ เช้าของวันอังคารนะพี่น้องเนาะค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะสำหรับกำลังใจมีธุระกับเดินทางต่อได้ด้วยจ้าหากท่านไหนมีเดินทางผ่านมากับแวะได้จ้ะพี่น้องกำลังใจดีๆที่มอบให้กันวันนี้ค่ะขอขอบคุณมากมายจ้ะ จากคุณคิมสวัสดียินดีจ้าจากคุณยายสุขค่ะบางครั้งเราจิอ่านบ่ถือพี่น้องเนาะค่ะตัวหนังสือมันน้อยเนาะค่ะขอโทษขออภัยหลายๆมากๆค่ะ ค่ะคุณแม่นุชยังโสดก็อาจจะเดินทางต่อแล้วเนาะค่ะขอเดินทางปลอดภัยเด้อจ้าโชคดีมีชัย ค่ะคุณเจมจิตก็คุณสมศรีก็บอกว่าสวัสดีคุณซาเล้งค่ะทักทายไปด้วยจ้า ก็รอเวลาอีกบ่หลายดอกก็อีก5 นาทีนะคะ5 นาทีแล้วชีก็สิขออนุญาตลงเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ที่มาเติมเต็มให้กันนะคะ และที่นี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ใน วันสองวันที่พี่น้องก็ช่วงระยะเศร้า เหมือนกับเขาห่างหายกันไปนานๆประมาณนี้ละ เพราะฉะนั้นที่พยายาม ในเช้านี้ค่ะขอขอบคุณมากมายค่ะทำหน้าที่ไปเรื่อยๆนะคะพี่น้องค่ะ ค่ะท่านไหนผ่านมาก็แวะได้เด้อจ้าพี่นาค่ะเชิญค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่แวะเข้ามาทักทายค่ะค่ะขอบคุณมากๆค่ะคุณยายสุขกำลังรับชมนะคะค่ะคุณยายสุขบอกว่ามาสวัสดีจิตค่ะคุณซากุระก็บอกว่า สวัสดีค่ะคุณเจมจิตค่ะทักทายคุณเจมจิตนะคะ ค่ะขอบคุณมากๆกับพี่น้องกำลังใจดีๆพี่น้องมอบให้เนาะค่ะก็ขอขอบคุณใบจิบเจียวเนี่ยฝนจะเริ่มมาหลายพี่น้องค่ะ มันกับฤดูการฝนกับเปลี่ยนแปลงไปเนาะพี่น้องค่ะช่วงแรกๆต้องการฝนนะคะค่ะ เป็นแรงใจให้กันไปค่ะ สูบน้ำทุกมือเนาะค่ะค่ะคุณคำนวณก็ยินดีกับรู้จักกับทุกท่านนะคะค่ะค่ะยินดีที่ได้รู้จักกับทุกท่านฝนตกบ้านแห้งๆจ้ะโอ้ฝนอยู่ของแก่แห้งมันบ่ค่ะอายุชุมแพนี่พอลิ้นๆนี่เหรอ ค่ะชุมแพกำลังลิ้นๆเนาะค่ะตกมาแรงวันๆแต่ว่า ที่มาเติมเต็มให้กันนะคะ และที่นี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ แม่เปิดบ้านทักทายค่ะพี่น้อง อยู่ที่ทำงานนะคะสำนักงานสาธารณสุขพี่น้องค่ะตอนเช้าๆค่ะตะกี้ก็เป็นแม่บ้านทำความสะอาดก็ต้องตื่นแต่เช้าประมาณนี้แหละค่ะก็ขอทักทายพี่น้องค่ะให้จ้ะก็ขอขอบคุณหลายจ้ะ ขอบคุณการเชื่อมต่อปีดาทองก่อสวัสดีค่ะพี่ปีดานะคะค่ะสวัสดีทักทายคุณพี่ปีดาจากคุณคิมนะคะค่ะพี่น้องค่ะคุณกนกธรนะคะขอบคุณมากมายค่ะค่ะคุณสมศรีก็บอกว่า ขอบคุณมากๆนะคะคุณขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องค่ะทักทายคุณจิราพรกันค่ะค่ะคุณจิราพรรับไปด้วยควบคู่ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะนี่พี่น้องค่ะค่ะเหมือนกับว่าคิดฮอดกันว่าน่ะ เหมือนกับเฮากับ มือนึงพี่น้องกันเหมือนกับว่านานเนาะ <laughs> ค่ะคันได้ทำงาน อาจจะทำงานไปนำนะพี่น้องเนาะค่ะขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อจะเข้ามาให้กำลังใจกัน และทีนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องที่มาเติมเต็มให้เช้านี้จ้ะทุกๆกำลังใจดีๆที่มีค่านะคะขอกอดไว้ท่านจ้ะ ที่มาเติมเต็มมาเป็นแรง